เขาบอกว่าลำบากในสิ่งที่ชอบ ดีกว่าอยู่ในกรอบที่คนอื่นสั่งแต่ให้ทำนะครับพี่น้องฮะ เขาว่าไม่กล้าเปลี่ยนก็ไม่มีวันโต ถ้าไม่กล้าโง่ก็จะไม่มีวันฉลาดนะครับพี่น้องครับ ยาวไปยาวไปจับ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  เพราะมีอดีตถึงมีประสบการณ์ เพราะมีเมื่อวานก็ถึงมีวันนี้นะครับพี่น้องทั้งหลาย